เอาล่ะครับมาเริ่มกันเลยกับการรีวิวรถที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า GTR R สามสิบเก้า Nismo รถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกยกเครื่องทั้งคันจาก Nissan ซึ่งเป็นมากว่าการ Minor Change ธรรมดา แต่มันคือการปลุกตำนานให้กลับมาอีกครั้ง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดและสมรรถนะที่ดุดันชนิดที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ตั้งแต่แรกเห็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ GTR R สามสิบเก้า Nismo คือรูปลักษณ์ภายนอกที่แข็งแกร่ง ดุดันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า V-Motion ดีไซน์ใหม่ที่ดูก้าวร้าวมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบ Matrix Design เพรียวบางลากยาวเข้าไปยังแนวเส้นตัวถังเสริมด้วยสปอยเลอร์หน้าและช่องระบายอากาศรอบคันที่ไม่ได้มีไว้แค่สวย แต่ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิกได้จริง ฝากระโปรงหน้าและซุ้มล้อหน้าทำจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา เสริมด้วยสเก็ตข้างทรงเตี้ยที่ทำให้รถดูแน่นและเกาะถนนยิ่งขึ้น ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่เฉียบคมรับกับตัวถังที่กว้างขึ้นและเตี้ยลงกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้ภาพรวมของตัวรถดูเหมือนรถแข่งเต็มตัวมากขึ้น ท้ายรถก็โดดเด่นไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับ ด้วยไฟท้ายเลดวงกลมคู่แบบ signature ของ GTR แต่มีการดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยและล้ำมากขึ้น ดิฟฟิวเซอร์หลังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้น พร้อมท่อไอเสียไทเทเนียมแบบออกตรงกลางที่ส่งเสียงคำรามทรงพลังทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง ในส่วนของล้อรุ่นนี้มาพร้อมล้อฟอร์จอขนาด ยี่สิบ นิ้วที่ออกแบบพิเศษเพื่อรองรับยางดันลอป เอส พี Sport Max จี ที หกร้อย ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเฉพาะสำหรับ GTR R สามสิบเก้า โดยเฉพาะช่วยให้การยึดเกาะถนนแน่นขึ้นทั้งในสนามและถนนจริง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือกลิ่นอายของความสปอร์ตผสานความหรูหราได้อย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เน้นความเรียบง่ายแต่โฟกัสไปที่ผู้ขับมากขึ้น หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตบวก track หรือแม้แต่drift ก็ตาม หน้าจอ Infotainment ตรงกลางขนาด สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำงานด้วยระบบ ยู ไอ ใหม่ล่าสุดของ Nissan ที่ลื่นไหลใช้งานง่าย และตอบสนองได้รวดเร็วปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ยังคงไว้ให้ใช้งานแบบ manual ไม่ได้ตัดออกทั้งหมดเหมือนบางค่าย ซึ่งเป็นเรื่องที่แฟนๆ สายขับขี่น่าจะชอบกัน วัสดุภายในเน้นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ และอัลกันตาร่าเกรดสูงเดินด้ายแดงตัดกับหนังสีดำให้ความรู้สึกทั้งเท่และดุดัน เบาะนั่งเป็นเบาะสปอร์ตริคาโรที่ออกแบบร่วมกับทีม Nismo มีความกระชับสูงรองรับการขับขี่ความเร็วสูงได้ดี แต่ก็ยังนั่งสบายพอสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังอัลกันตาร่าแบบก้นตัดพร้อมแถบแดงตรงตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกา paddle shift ถูกย้ายไปอยู่กับเสาคอพวงมาลัยเพื่อความรู้สึกเหมือนรถแข่งของจริง ในส่วนของเทคโนโลยียังมีระบบบันทึกข้อมูลการขับขี่ Nismo Performance Telemetry ที่แสดงค่าการเร่งการเบรกการเข้าโค้งและข้อมูลการขับขี่เชิงลึกต่างๆผ่านหน้าจอหรือแอปบนมือถือได้อีกด้วย ระบบเสียง Bose สิบสอง ลำโพงก็ยังมีมาให้รวมถึงระบบปรับอากาศแยกฝั่งและไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ ถือว่าให้ความครบครันทั้งในด้านความสปอร์ตและความสะดวกสบาย หัวใจของ GTR R สามสิบเก้า Nismo รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo ขนาด สามจุดแปด ลิตรที่ประกอบมือโดยช่างทาคุมิระดับตำนานของนิสสันเครื่องยนต์นี้ถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมด โดยได้เทอร์โบจากรถแข่ง จี ที สาม มาช่วยเพิ่มแรงดันพร้อมระบบไอเสียไทเทเนียม และซอฟต์แวร์ควบคุมเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด พละกำลังรวมสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ dual clutch หก สปีดที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น และทนแรงบิดได้มากขึ้นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ผ่านระบบ ATTESAETS ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่พร้อมระบบ Torque Vectoring และ Adaptive Drive Logic เพื่อการควบคุมรถที่แม่นยำในทุกสภาพถนน อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้เพียง สองจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วระดับไฮเปอร์คาร์ ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ช่วงล่างปรับใหม่ทั้งหมดด้วยโช้คอัพ Bilstein Damptronic แบบ Adaptive ที่ปรับตามโหมดการขับขี่คานกันโคลงหน้าหลังที่แข็งแรงขึ้น และชุดช่วงล่างแบบอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ทำให้ลดน้ำหนักใต้สปริงและเพิ่มความเฉียบคมในการเข้าโค้ง ระบบเบรกใช้แบบคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo ขนาดใหญ่ สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร ด้านหน้าและ สามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังคาลิเปอร์แบบ หก pot และ สี่ pot ให้การเบรกที่มั่นใจและไม่ fade ง่ายแม้ใช้งานหนัก แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ GTR R สามสิบเก้า Nismo ก็ยังมีระบบความปลอดภัยครบถ้วน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ในด้านราคาจำหน่าย GTR R สามสิบเก้า Nismo ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ แปดจุดสอง ล้านบาทในตลาดโลกซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับซูเปอร์คาร์หลายรุ่น แต่ได้สมรรถนะระดับสูงสุดของแบรนด์นิสสันมาแบบครบเซตถ้าเลือกออปชั่นเพิ่มเช่นเบาะแข็ง Nismo ชุดสีพิเศษ หรือระบบ telemetry เต็มรูปแบบราคาสามารถขยับขึ้นไปถึง สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ได้เลย ในประเทศญี่ปุ่นรถรุ่นนี้ยังคงเป็นรุ่นเรือธงแบบ limited มีจำนวนจำกัดและมักมีคิวจองยาวนานส่วนในประเทศอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหราชอาณาจักรออสเตรเลียและแถบเอเชียบางประเทศถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้รถสมรรถนะสูงที่ยังขับใช้งานจริงได้ทุกวัน GTR สามสิบเก้า Nismo รุ่นใหม่นี้ไม่ได้พยายามจะเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างสิ้นเชิง แต่มันพัฒนาบนพื้นฐานของตำนาน GTR ให้ดียิ่งขึ้นในทุกมิติทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและการขับขี่เหมาะสำหรับคนที่ยังรักการขับรถด้วยใจจริง นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคืองานวิศวกรรมที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของนิสสันว่าพวกเขายังอยู่ในเกมและยังคงผลักดันขีดจำกัดของสมรรถนะต่อไป รถคันนี้เร็วขึ้นคมขึ้นล้ำขึ้นและดีกว่ารุ่นก่อนในทุกด้าน ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ GTR หรือแค่คนที่ชอบรถแรงแรง GTR R สามสิบเก้า Nismo ปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นรถที่คุณควรได้ลองสัมผัสสักครั้งในชีวิต เพราะตำนานนี้ ยังไม่จบแต่มันเพิ่งจะเริ่มต้นอีกครั้ง